สวัสดีค่ะ อยู่กับตาล Ch Asset ที่โครงการ Origin Plug and Play Nonthaburi Station ค่ะ โซนแรกค่ะ Living Room ด้านหลังของตาลเป็น ที วี Set ค่ะ โซนนี้จะถูกตกแต่งถึงด้านบนฝ้าเลยค่ะ Double Volume ด้านข้างของตาลค่ะ เป็นตู้โชว์ ถูกออกแบบให้ด้านในซ่อนไฟ หน้าบานกระจกใส เป็นหน้าบานแบบกดกระเด้งค่ะ เพื่อเพิ่มความสะดวกของการใช้งาน ถัดมาเป็นด้านหลังของโซฟาค่ะ ถูกตกแต่งผนังให้สุดถึงเพดานค่ะ เพื่อรับกับทีวีเซ็ตเมื่อสักครู่ เพื่อความสวยงามด้วยการซ่อนไฟค่ะ และกระจกห้องจะได้ดูกว้างขึ้นนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นชั้น ชั้นจะถูกซ่อนไฟอย่างสวยงามค่ะ เพื่อเพิ่มความสว่าง จะได้ดู luxury มากขึ้น และมี partition ค่ะสำหรับกั้นห้อง เอาไว้หลอกตาด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ โซนทางเข้าห้อง โซนทางเข้าห้องจะถูกตกแต่งด้วยกระจกสี rose gold ค่ะ อย่างสวยงาม ห้องจะได้ดูกว้าง ไม่ดูอึดอัดค่ะ ถัดมาด้านบนมีฝ้าที่ถูกตกแต่งด้วยสแตนเลสสีทองค่ะ และมีกล่องม่านเพื่อซ่อนรางม่านค่ะ เพิ่มความสวยงามเรียบร้อยค่ะ ถัดมาเป็นการตกแต่งผนังประตูห้องน้ำค่ะ เพื่อให้สวยงาม รับกับการตกแต่งผนังเมื่อสักครู่ค่ะ ด้านหลัง partition ค่ะ partition สามารถออกแบบให้เป็นตู้เพื่อเพิ่มพื้นที่การเก็บของได้ด้วยนะคะ จะได้ไม่เสียพื้นที่ค่ะ ถัดมาเรามาดูกันที่ห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนจะถูกออกแบบให้เป็นโทนสีเทาตัดกับสีทองค่ะ เป็นแบบ double volume ถึงเพดานเลยนะคะ ด้านบนมีการตกแต่งฝ้าค่ะ และมีกล่องซ่อนม่านค่ะ อย่างสวยงามเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ด้านนี้ของตาลเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ตู้เสื้อผ้าจะถูกดีไซน์ให้ด้านข้างเป็นทรงโค้งค่ะ เพิ่มความละมุน ข้างๆนะคะ จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะเครื่องแป้งก็จะถูกออกแบบให้โทนสีเข้มรับกับตู้เสื้อผ้าค่ะ ส่วนด้านหลังของตาลนะคะ ถูก built-in ให้เป็นกระจกเต็มพื้นที่เลยค่ะ เพื่อการใช้งาน ส่วนสุดท้ายนะคะ คือทีวีเซ็ตค่ะ ทีวีเซ็ตจะถูกตกแต่งให้สูงถึงเพดานเลยค่ะ เป็นแบบ double volume สีเทาตัดกับสีทอง เพื่อรับกับ headboard หรือหัวเตียงเมื่อสักครู่ค่ะ ถัดมาเรามาดูห้องครัวกันค่ะ หน้าห้องครัวจะถูกออกแบบให้เป็นกระจกสี rose gold ค่ะ ห้องจะได้ดูกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็มาดูด้านในกันค่ะ ด้านในห้องครัว มุมนี้นะคะ จะถูกออกแบบให้เป็นตู้เตี้ย รวมถึง rack ไวน์ด้วยค่ะ ตู้เตี้ยถูกออกแบบให้เป็นลิ้นชักค่ะ เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งาน และเพิ่มพื้นที่การเก็บของด้วยตู้ด้านล่างค่ะ โทนสีเข้มให้รับกันทั้งห้องเลยค่ะ เรามาดูชั้นสองกันค่ะ ด้านนี้จะถูกออกแบบให้เป็นหิ้งพระค่ะอย่างสวยงาม สีขาวตัดกับสีทอง luxury มากๆเลยค่ะ ถัดมาค่ะเป็นโซน living room living room ชั้นสองจะถูกออกแบบให้เป็นตู้โชว์และตู้เก็บของรูปตัว ไอ ค่ะ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบานทึบ หน้าบานกระจกใส ด้านในซ่อนไฟ มีตู้เก็บของด้านล่างได้ด้วยนะคะ ด้านนี้ค่ะ หน้าบานจะถูกออกแบบเป็นทรงโค้งค่ะ เพิ่มความสวยงาม ส่วนด้านนี้ก็เป็นหิ้งพระเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาเป็นห้อง walk-in closet ค่ะ ถูกตกแต่งให้เป็นตู้เสื้อผ้าเต็มพื้นที่เลยค่ะ ด้านหลังของตาลเป็นตู้เสื้อผ้า ส่วนด้านในฟังก์ชันลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจเลยค่ะ ถัดมาเป็นกระจกค่ะ กระจกแบบสัมผัสค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ เป็นทรงโค้ง เพิ่มความสวยงามนะคะ ด้านนี้ถูก built-in ให้เป็นกระจกสำหรับส่องเต็มตัวค่ะ ส่วนด้านหลังของตาล เดิมทีมีตู้เสื้อผ้าอยู่แล้วค่ะ ตาลมาตกแต่งหน้าบานให้สวยงามมากขึ้น เพื่อรับกับตู้เสื้อผ้าเมื่อสักครู่ค่ะ